ไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับวงการแพทย์ไทยที่มีความสำเร็จของวงการแพทย์ไทยนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดี
ค่ะ
นะของคนไทยแล้วก็คนทั้งโลกด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ทางคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมีการแถลงข่าวการวิจัยค้นพบการเกิดโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องชนิดใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ใช่โรคเอดส์ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องชนิดใหม่ที่ไม่ใช่เอดส์ในครั้งนี้นะครับเป็นการค้นพบเป็นครั้งแรกของโลกนะครับจากการร่วมมือกันวิจัยของสถาบันสุขภาพแห่งชาติประเทศไทยสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไต้หวันด้วยนะครับคือถ้าภูมิคุ้มกันบกพร่องจากเอดส์เนี่ยจะมาจากเชื้อ เอช ไอ วี นะฮะแต่ว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องชนิดนี้ที่พบเกิดจากร่างกายของเราไปสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้านสารที่จะทำหน้าที่ป้องกันโรคติดเชื้อต่างๆที่จะเข้ามาในร่างกายเรา
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ว่าไปติดเชื้อเหมือน
เออ
เอส ไอ เอชไอ
ครับ
วี ใช่ไหมคะ
แล้วก็ไม่เหมือนกับโรคพุ่มพวงด้วยนะนะฮะที่เขาเรียกว่าโรค
อืม
เอส แอล อี นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ป่วยอยู่เยอะในบ้านเรานะครับและที่พบมากที่สุดก็คือในภาคอีสานนะฮะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดต่างๆของโรคนี้นะครับอันตรายมากน้อยขนาดไหนเป็นแล้วรักษาหายไหมอะไรพวกนี้ผมว่าคนที่ได้ฟังก็คงจะสนใจว่าเออเป็นแล้วเป็นยังไงกันแน่แล้วจะหายไหมนะครับซึ่งณขณะนี้นะครับ
ค่ะ อืม
จากข้อมูลนะครับที่มีการแถลงข่าวในวันนี้นะครับของทางคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าจะรักษาก็ต้องรีบรักษาไม่อย่างนั้นก็อันตรายถึงชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ โอ้อันนี้ก็เป็นโรคที่ร้ายแรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาการจะเป็นยังไงนะคะจะสังเกตยังไงเดี๋ยวไปคุยกับศาสตราจารย์แพทย์หญิงเพลินจันทร์
นะ ครับ
เชษฐ์โชติศักดิ์ค่ะแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอเพลินจันทร์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์หมอครับ
สวัสดีค่ะคุณภาคภูมิคุณชนิดมันค่ะ
ครับ
ค่ะ
โรคที่เราพบในวันนี้ถ้าจะเรียกชื่อโรคอย่างเป็นทางการนี่มีหรือยังครับอาจารย์ครับ
ขณะนี้ยังไม่มีชื่อที่เป็นทางการนะคะ
ครับ ครับ
อือฮึ
ค่ะ
เราก็จะเรียกว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องที่ไม่ใช่เอดส์ไปก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ลักษณะอาการเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็คนไข้จากการที่เขามีภูมิคุ้มกันที่ผิดปกตินะคะเขาก็จะมีการติดเชื้อ
ครับ
ค่ะ
ฉวยโอกาสง่ายขึ้นคราวนี้คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่ของการติดเชื้อฉวยโอกาสเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อกลุ่มวัณโรคที่ไม่ใช่วัณโรคที่ต่อมน้ำเหลืองค่ะ
ครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าผม
ค่ะ คนไข้
สมมุติเป็นผมเนี่ยผมมีภูมิคุ้มกันบกพร่องตัวนี้เข้าไปเนี่ยผมก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายต่อการติดเชื้อต่าง
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าตัวที่เราพบบ่อยที่สุดคือการติดเชื้อกลุ่ม
ๆครับ
วัณโรค
วัณโรคที่
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่วัณโรคนะคะเอ่อที่ต่อมน้ำเหลืองโดยคนไข้ส่วนใหญ่จะมาด้วยต่อมน้ำเหลืองโตทั้งสองข้างที่
ครับ
ค่ะ
คอที่รักแร้หรือที่อื่นๆนี่ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วโรคฉวยโอกาสอย่างอื่นนอกเหนือจากวัณโรคซึ่งอาจจะไม่ได้พบบ่อยนี่เป็นอะไรบ้างที่พอจะสังเกตอาการได้คะ
ค่ะก็อาจจะมีแบคทีเรียบางชนิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเชื้อราบางชนิดที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะคุณหมอครับอย่าง กลุ่มที่ติดเชื้อจากวัณโรคที่ไม่ใช่วัณโรคต่อมน้ำเหลืองนั่นก็หมายความว่าวัณโรคอาจจะเข้ามาหาเราในร่างกายได้หลายที่หลายจุดใช่ไหมครับ
ค่ะคือเอ่อ การติดเชื้อกลุ่มวัณโรคที่ไม่ใช่วัณโรคเนี่ย
ครับ
อาจจะไปที่อวัยวะอื่นได้แต่ว่าเราพบที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยบ่อยที่สุดคือถึง
อืม ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งถ้าท่านเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องที่ไม่ใช่เอดส์ท่านก็จะมีโอกาสเป็นโรคเหล่านี้ซึ่งจะแสดงอาการยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนนะคะส่วนใหญ่ก็คือมาด้วยต่อมน้ำเหลืองโตนะคะ
อืม
เอ่อเป็นส่วนใหญ่ส่วนการติดเชื้อราก็เอ่อจะมีการติดเชื้อที่
อืม ครับ
ค่ะ
ผิวหนังนะคะ
ครับ
หรือที่ปอดหรือที่เอ่อข้ออะไรพวกนี้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็มีอาการอีกอันนึงนะคะก็คือคนไข้มีเอ่อผิวหนังอักเสบที่เกิดขึ้นนะ
คุณ
ครับ
คะ ค่ะ
อืม
ค่ะคุณหมอคะคือคนทั่วไปจะแยกออกได้ยังไงว่าตัวเองเป็นวัณโรคที่ไม่ใช่วัณโรคหรือว่าเป็นวัณโรคจริงๆหรือว่าต้องให้คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยเท่านั้นคะ
อืม
ค่ะอันนี้คงจะต้องให้แพทย์เป็นคนวินิจฉัยนะคะ
ครับ
อือฮึ
อืม
คือคนทั่วไปถ้ามีต่อมน้ำเหลืองอักเสบ ส่วนใหญ่หมอใช้คำว่าส่วนใหญ่นะคะจะเกิดจากเชื้อวัณโรคซึ่งรักษา
ครับ
อืม
แล้วหาสามารถหายขาดได้อันนั้นก็เป็นในคนทั่วไปแต่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
คนไข้กลุ่มนี้จะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่การติดเชื้อวัณโรคนะคะเป็นกลุ่มวัณโรคที่ไม่ใช่วัณโรคคือ
อืม
ค่ะ
ครับ
ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า non-tuberculous mycobacteria ค่ะ
ค่ะ
ครับรักษาหายไหมครับ
ก็เลยจะไม่หายเออค่ะ
ค่ะต้องต้องเพาะเชื้อถึงจะแยกกันได้ระหว่างวัณโรคกับกลุ่มวัณโรคค่ะ
อืม ครับทีนี้ถ้าเราพบแบบนี้แล้วเป็นอาการแบบนี้เรารักษาหายไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ขณะนี้ที่เราให้การรักษาก็คือให้ยาต้าน
ครับ
จุลชีพเพื่อที่จะรักษาการติดเชื้อนี้นะคะคนไข้ส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะหายขาดได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่ามีคนไข้อีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรื้อรังติดเชื้อเรื้อรังต้องรักษาเป็นเวลานานค่ะ
ครับอ่า
ค่ะแต่อันตรายถึงชีวิตเยอะไหมคะคุณหมอคะ
ไม่มากค่ะส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่คนไข้มีการติดเชื้อ
โอเค ค่ะ
ครับ
แทรกซ้อนนะคะฉวยโอกาสอย่างอื่นเพิ่มเติม
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะ
หรือขาดการรักษาแล้วก็ไปติดเชื้อมาแล้วก็โรครุนแรงจนกระทั่ง
ครับ
เรารักษาไม่ทันค่ะ
ค่ะ
ครับตอนนี้มีคนไทยที่ป่วยเยอะไหมครับเห็นตามข่าวบอกว่าคนอีสานนี่พบเยอะทำไมถึงไปพบตรงนั้นเยอะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
คำถามแรกนะคะที่ว่ามีคนไข้จำนวนมากน้อยแค่ไหนคือขณะนี้เท่าที่เรารวบรวมคนไข้จากที่ศรีนครินทร์นะคะจากโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ที่เชียงใหม่นะคะ
ครับ ครับ
พบคนไข้เนี่ยประมาณหนึ่ง ร้อยยี่สิบเก้า รายนะคะ แต่
ค่ะ
ครับ
ว่าอันนั้นเป็นรายงานเมื่อปี สองพันเจ็ด ขณะนี้เราก็พบคนไข้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คิดว่าจะมีจำนวนคนไข้เนี่ยเพิ่มเติมมากกว่านี้
อืม
ส่วนคำถามที่ว่าทำไมถึงมีคนไข้ที่ภาคอีสานมากเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อันแรกเนี่ยก็อาจอาจจะนะคะเอ่อเพราะว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ตั้งอยู่ที่อีสานมีจำนวนคนไข้ค่ะ
Khon Kaen
จำนวนคนไข้ค่อนข้างมาก อันนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คิดว่าอาจจะมี ปัญหาทางด้านพันธุกรรมนะคะ
อืม
บางอย่างที่ทำให้คนไข้เหล่านี้เนี่ยเอ่อเป็นโรคนี้ง่ายขึ้น
ครับ
ซึ่งคงจะต้องรอการศึกษาทางด้านพันธุกรรมเพิ่มขึ้นค่ะ
ครับเอาละครับสุดท้ายแล้วครับอาจารย์หมอครับถ้ามีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ดูแลตัวเองเบื้องต้นแล้วเราสังเกตยังไงครับแล้วต้องรีบไปหาหมอหรือว่าสันนิษฐานไว้ก่อนว่าจะสุ่มเสี่ยงหรือเปล่า
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ คนทั่วไปนี่เอ่อเป็นโรคนี้น้อยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ
ค่ะ
ครับ
คนที่จะเริ่มสงสัยว่าเป็นโรคนี้ก็คือว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตเรื้อรังได้
อือฮึ
อืม
รับการรักษาแบบวัณโรคแล้ว
ครับ
ค่ะ
อาการไม่ดีขึ้นนะคะ อันนี้คงจะต้องเอ่อ ปรึกษากับแพทย์ว่าคงจะต้องมีการส่งเพาะเชื้อดูว่าการติดเชื้อนี่เป็นกลุ่มวัณโรคหรือไม่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ เอาละค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับ
คุณหมอคะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับต่อมน้ำเหลืองของคนเราก็สังเกตง่ายๆนะครับจะมีอยู่ใต้รักแร้หรือว่าแถวแถวคอนะฮะเวลาที่เราป่วยเราไม่สบายแล้วร่างกายต้องต่อสู้กับเชื้อโรคแล้วถ้าสู้ไม่ได้เนี่ยต่อมน้ำเหลืองมันจะโตนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ ก็เป็นวิธีการสังเกต แต่ว่าถ้าเกิดจะให้รู้จริงๆว่าใช่หรือไม่ใช่โรคนี้
ครับ
ต้องไปให้คุณหมอวินิจฉัยนะ
อืมครับ
ค่ะ